ครับต่อไปก็เป็นการติดตั้ง ไม้ ความหนาอยู่ประมาณ 1 นิ้วนะครับ ก่อนอื่น เราก็ ตั้งโครงเหล็กให้ได้มาตรฐานครับนะ ครับก็ให้ระยะถึงเอ็นอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ครับทาสีสนิมให้เรียบร้อยข้างล่างนะฮะ จากนั้นก็ นะพอเราได้ mark อะไรเสร็จ นะก็ ใช้ลูกหนูครับ เจียเล็กๆไม่ต้องเจียใหญ่นะ เจียขัดสนิมเพื่ออนาคตเรากลัวว่าสีสนิมสีกันสนิมอาจจะหลุดนะทำให้ไม้หลุดได้ นะ ก็ใช้ลูกหมู เจียพอได้แล้วตำแหน่งปั๊บ นะครับ เราก็ฉีดนะตามไม่ต้องใหญ่มากประมาณสัก2 เซนพอนะครับ แล้วก็ฉีดให้เต็มตรงที่เราเจียนะฮะ โอเคฉีดเต็มให้เต็มที่สนิมครับอย่าให้ไปเห็นรอยที่เราเจียนะครับเพราะเดี๋ยวกลัวว่าจะถูกน้ำเป็นสนิมครับ จากนั้นก็แล้วก็ ครับเอาไม้พอได้เราปรับตำแหน่งอะไรได้แล้วก็ เราก็ไม้เชื้อราแล้วครับ วางค่อยๆวางนะครับ นะ ปรับเลื่อนให้ได้ระดับ ครับสายเอ็นเรียบร้อย ครับจากนั้นก็กดนะ กดลงน้ำหนักพอควรนะจริงๆ พื้นต้องได้ระดับนะครับถ้าพื้นไม่ได้ระดับมันจะเปลือง นะจะเปลืองครับ นะครับ จากนั้นกดไว้ ก็ทิ้งไว้นะฮะ สัก2 ชั่วโมงนะฮะประมาณสัก2 ชั่วโมง นะ2 ชั่วโมงก็ กาวนี่จะเริ่มเซ็ตตัวประมาณสักชั่วโมงนิดๆนะฮะ ก็ถ้า 2-3 ชั่วโมงก็สามารถเดินได้นะครับ เหมือนฝั่งนี้นะอันนี้นี่คือเราซ่อมของเก่านะฮะอันนี้ฝั่งนี้นะฮะจะเห็นรอยเจาะตอนนี้บางทีมันก็หลุดนะฮะบางทีฮะ ที่เราโป๊บางทีมีโอกาสหลุดนะ ผงโป๊นะ ดูนะ เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะเหลืออุดรูสมมติว่านี้พอดีเป็นไม้เก่า นะ เราก็จะปิดรูด้วยเมกะฮาร์ด เป็นรูลึกก็ยัดโฟมให้เหลือประมาณสัก 4-5 มิลก็พอ ครับ นะปัดฝุ่นก่อนมันจะแพ้ฝุ่นนะครับแพ้ฝุ่นกับแพ้ความชื้น ครับช่วงนี้ที่กระพึ่งติดอาจจะข้างในอาจจะไม่ค่อยเซตตัวต้องรอประมาณชั่วโมงแต่ เราสามารถค่อยๆทำได้โดยอย่าให้มันขยับ นะปัดฝุ่นก่อน ฮะ ก็เน้นเป่าฝุ่นก่อนฮะ ครับต่อไปนี้ก็เราเอาเป็นยางรองเท้านะครับปาด ให้มันเป็นลักษณะเป็นคมๆหน่อย ครับ ก็ปาดเบาๆครับ นะ โปให้เต็มหน่อย ครับโปให้เต็ม คือวันรุ่งขึ้นถ้ายุบถ้ามันน่าเกลียดก็อาจจะยิงซ้ำอีกที ครับ จริงจะใช้เกียงเหล็กแต่ว่าเกียงเหล็กบางทีมันเป็นคลื่นครับ ครับพรุ่งนี้เช้าอาจจะยุบ กรณีเรา ต่อครับมีการต่อไม้นะครับก็ ตรงกลางก็ ไอ้ตรงโค้งเหล็กก็ปกติให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับก็วัดให้ได้ขนาด นะ ซ้ายขวา ครับ ครับยิงให้เต็มที่เราเจียไว้ เพื่อไม่ให้เกิดสนิมครับไอตัวเมกะฮาร์ดเนี่ยจะ ป้องกันกันไม่ให้น้ำเข้าถูกเหล็ก ครับ ครับจากนั้นก็เราจึง อ๋อครับยิงประมาณนี้พอ จากเมกะฮาร์ดใช้ ติดเชื้อราแล้วครับติดพื้นติดกรอบรูปติดสารพัดแล้วสามารถเสียบเหล็กแทน FC ได้เลยครับนะครับนี่เราจะสาธิตวิธีการเสียบเหล็ก ครับจ่ออีกเส้นนึง ครับขั้นตอนต่อไปก็ เป่าครับ ใช้ลิปเป่า บีบเลย บีบแรงเลยบีบเลย โอเค ก็ฉีดไปตั้งเยอะครับนิดเดียว สัก1 ใน 3ของ ไอ้ รูที่เราเจาะก็ได้ ครับ ครับอันนี้ก็รอเวลาประมาณ ชั่วโมงขึ้นไปครับชั่วโมงครึ่ง ครับ ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย แข็งแรง ดึงได้เลย บอยลองดึงดิ
ดึงตัวไหน
เนี่ยลองงัดที่ขึ้นไหม <laughs> ไอ้นี่ก็อาจจะขึ้นอยู่แต่ฝั่งโน้นนะไม่ขึ้นละ ลองดูดิไอ้ที่ติดแรกๆอ่ะประมาณสัก2 ชั่วโมงที่แล้ว
นี่
ไม่ต้องเอามือก็ได้โอเคละแน่นปึ๊กละไม่มีละแล้วไม่มีรอยต่อครับ ไม่มีรอยต่อเลย
แน่นเปี้ย
นะ ไม่มีรอยสกรู ครับ กาวตะปูเมื่อกี้ที่เจาะผนังที่เราประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆละนู่นนะลองดึงให้หน่อย ครับ นะ ฮะดึง นะ ก็เดี๋ยว ก็พอ 3-4 ชั่วโมงก็ปึ๊กเลยครับอันนี้แค่ชั่วโมงกว่าๆ ครับ ครับหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ทาสีตามปกตินะครับ จะบีบสีรองพื้นก็แล้วแต่นะครับรองพื้นเราทาสีจริงนะครับ นี่ทาสีครับ อาจจะทาตาม ผู้ผลิตครับ ครับนี่หลังจากทาสีเรียบร้อยนะครับ ดูนะสวยงามครับ ส่วนด้านที่เห็นด้านหน้านี่ก็คือเป็นที่ทำใหม่นะครับด้านฝั่งด้านในก็คือฝั่งของเก่าครับ